สวัสดีทุกคน วันนี้อากาศดีมาก ฝนตกพรำๆ เราก็มีเมนูพิเศษมานำเสนอ นี่เรามีแมงกะพรุนด้วย น่ารักมากเลย นี่เมนูพิเศษของเรา ต้มน้ำให้กำลังเดือดนะ แล้วก็เอาไข่ลงไปเพื่อเราจะได้น้ำซุปที่เข้มข้น นี่เราก็ใส่มาม่าของเราลงไป ใส่ผักบุ้ง ก็มาล้างแมงกะพรุนให้สะอาดนะจ๊ะ แล้วก็มาหั่นตามต้องการเลย ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วก็ใส่ลงไป ใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไป แล้วเราก็ต้มจนแมงกะพรุนสุกนะจ๊ะ พอสุกแล้วก็มาเทใส่ชาม พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า นี่น่ากินมาก ใส่ไข่ออนเซ็นลงไปสไตล์เกาหลี ว้าว อยากทานแล้วไปกินกันเลย
สวัสดีจ้า มื้อนี้บรรยากาศดีๆ ฝนตกบ่มีหยังกินเลยจ้า นอกจาก ว้าว มาม่านะจ๊ะ มีแมงกะพรุนด้วยเราซิมแมงกะพรุนกัน อืม กรึบกรึบมาก ควันชโมงโฉงเฉง เห็นอยู่บ่จ้า เอาเส้นมาม่าไปตุ้ยไข่แดง เห็นบ่เห็นบ่เนี่ย อืม ตุ้ยไข่แดงแบบนี้ อืม แซ่บ มาม่า อ่า ล้อมไปด้วยไข่แดงเยิ้มๆ อืม บรรยากาศแบบนี้ เป็นตัวมาม่าฮ้อนๆ ฟินจ้ะ เฮ้ย ฝนตกอากาศดีแฮง เย็นสบาย กับต้มมาม่าใส่แมงกะพรุน ใส่ไข่ ใส่ผักบุ้ง แมงกะพรุนแบบกรึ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 บ ฮ้อนจ้ะฮ้อน อืม
ไม่ว่าครั้งไหนที่ได้นั่งเก้าอี้ตัวเนี้ย
อืม
แล้วมีเสียงนี้ขึ้นอีกครั้งฉันก็จะเลือกแต่คุณคนนี้ทุกทุกครั้งไป
บรรยากาศดี
มันมันใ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 น The Voice มันไม่ใช่เรื่องมีเรื่อง
อากาศเย็นๆ กินอย่างฮ้อนๆโอ้ยโล่งจ้ะ
มีเรื่องความน่าประทับใจ
อืม
มีเรื่องความน่าตื่นเต้น มีเรื่องความสนุกสนานแต่เหนือสิ่งระหว่างเราเขาไม่ว่าจะอยู่ในรายการนี้หรือนอกรายการ เราก็รู้สึกว่ามันมีสายสัมพันธ์ที่ติดกันอยู่ตรงนั้นตลอดไป
อ่ะสิสวดเส้นให้เบิ่งเด้อจ้ะ คือจั่งคนญี่ปุ่นสวดเส้น
แล้วเป็นไงบ้างครับเจ็ดปีที่
เราอาจจะเห็น
ไม่ได้เจอกันจาก The Voice ก็เป็นนักร้องเต็มตัวครับครับ
ฮะ
เป็นนักร้องอาชีพมาเรื่อยๆครับ
ยิ่งซูดเสียงดังแปลว่าอร่อย
จริงๆเขาเคยพูดในรายการแล้วว่าแบบถ้าเขา มีโอกาสได้แต่งงานเขาอยากได้ต้าเป็นเอ่อนักร้องในงานแต่งของเขา
อืม เกือบเข้าตา
ทุกคนก็แบบใช่อยากจะแบบขนาดพี่กิมยังแบบยังอยากไหว้ผมไปร้องเพลงในงานแต่งอะไรเงี้ยก็ร้องเพลงในงานแต่งงานมาเรื่อยๆนะครับก็เป็น
อื ม
vocal coach อะไรอย่างเงี้ย
หั่นกับคุณกรึบกรึบ
ด้วย ขอบคุณอะไรก็แล้วแต่ที่ที่ทำให้เราได้มาเจอกันขอบคุณรายการทุกอย่างที่ที่ผมมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ร้องเพลงมา
ต้มมาม่าก็ฟินอยู่เด้อ
ไปทำงานทุกวันนี้คนยังเรียกว่าต้า
สูตรบ่เป็นจ้ะดูดบ่เป็น
ขอบคุณรายการมากๆเลยมันเปลี่ยนชีวิตผมไปเลยครับจากแบบนักร้องธรรมดาคนหนึ่งมันทำให้แบบเราได้ก้าวไปอยู่
มาแล้วจ้า
ได้มีงานมากขึ้นได้มีคนรู้จักมากขึ้นเป็นที่ยอมรับมากขึ้นครับ
ผู้ใดเบื่อกับเขาค่ะ ไม่ยังกินก็กินมาม่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ้อมอกแม่ลูก
อืม แมงกะพรุนกรึบมาก
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเป็นสาวสวยเสียงไพเราะที่ทำให้โค้ชกบหันสีมาแล้วฟางข้าว
ปล่ะ กะละมังบักใหญ่ อืมเขามีตะเกียบเอ้า ตะเกียบมีอันเดียว <laughs> ตะเกียบมีอันเดียว เออเบิ่งแมงกะพรุนเขาพนลาโอ้ควันชะมงชงเฉง ต้มไผ่ต้มมันจ้ะสูตรไผ่สูตรมัน ใครอร่อยแบบไหนเบิ่งนะของฉัน ของเธอโอ้ my god อ่า โล่งโปร่งสบาย
เพิ่น
เฮ้ยเฮ็ดไปทั่ว
อืมกิน กินกับนำแต่ละซุอย่าง
มาม่าห่อสาหร่ายเพิ่นว่า
สาหร่ายต้องมีต้องเลยครับเอ
มัน้แม่นบ่จ้ามันแม่นบ่แน่ ญี่ปุ่นคือกันเนาะมาม่ากับสาหร่าย
จะได้หอมสาหร่ายไง
อืม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าบรรยากาศฝนตก นอนหลับเย็นสบายจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย